อันยองอาเซโย สวัสดีครับ อุโมงค์เกาหลีใต้นะครับ เบิ่งไฟหน่อย งามขนาด หายอยู่ครับ ไฟอุโมงค์เกาหลีใต้ครับ มาตรฐานขนาด หลายสีขนาด ว่ามันสีติดฝ้าเฮือนเอาเลย มาตรฐาน อันยามกลางคืนนั่งสิงามนะ มันมีสองฝั่งเลยครับ ฝั่งพุ่นก็มีไฟคือกัน แต่ไฟคนละแบบ อุโมงค์นี่ยาว3 กิโลนะครับ 3 กิโลกว่า มีอยู่3บริษัทที่เฮ็ดอยู่ บริษัทผมเฮ็ดอยู่นี่ ฝั่งนั้นนี่สิเป็นทางหนีไฟครับ มันจะมีบันไดขึ้นไปข้างบนอยู่ สูงประมาณ15 เมตรเลยล่ะขึ้นไป อัน ฝั่งนี้ของบริษัทผมเฮ็ดเนาะ อยู่ข้างหลังเป็นของบริษัทเชียงดง แล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งเฮ็ดสะพานข้ามแม่น้ำไป บางช่วงก็เป็นอุโมงค์เทียมครับ เขาเฮ็ด เขาขุดเขาแล้วเขาก็ เฮ็ดแล้วเขาก็ถมไว้ บางช่วงที่มันติดภูเขาเขาก็เจาะเขาครับ ระเบิดเขาครับ ข้างบนเขาก็เฮ็ดทางอีก เขาถมแล้วเขาก็เฮ็ด เป็นทางอีกครับ มาตรฐานขนาด มันเป็นทางด่วนนะครับ หม่องที่ผมอยู่นี่ผมอยู่เซจงนะครับ ภาคกลางตอนใต้ครับ ของเกาหลีใต้ครับ บ่แม่นเกาหลีเหนือเด้ครับ เกาหลีใต้เด้อครับ กล้องก็ตัดแสงขนาด ออกไปข้างนอกมันจะเป็นอุโมงค์ อุโมงค์เทียมเหมือนกันครับ เขาก็ขุดเขาออก ระเบิดเขาออกแล้วเขาก็เฮ็ดเป็นอุโมงค์ แต่ตอนนั้นมันอุโมงค์มันจะเป็นจิ๊กซอว์ครับ มันสำเร็จมาแต่โรงงานเขาเอามาต่อกันเอา ต่อคือจิ๊กซอว์เนี่ยเอามาวางวางวางแล้วเขา เทปูนหม่องรอยต่อหม่องกลางเนี่ยครับ แล้วเขาก็เอาดินถมไว้ ข้างบนเขาปลูกต้นไม้ครับ มีสองฝั่ง ก็เบิ่งตามลูกศรครับ อันนี้ลูกศรนี่ ฝั่งขวานี่มันที่ออกไปทางหุ่นนะครับ เบิ่งไฟโลด เห็นข้างบนบ่ครับ มันเป็นจิ๊กซอว์ที่มาในโรงงานสำเร็จมาในโรงงาน เอามาต่อกัน สปริงก็อยู่นะเอามาวางทับกัน เห็นบ่รอยต่อ วางทับ อยู่เฉยบ่ย้านมันถล่ม อันนี้เป็นด้านหน้าครับ ด้านหน้า เบิ่งบรรยากาศ ได้ยินเสียงลมหน่อยนะครับ ผมเอา โทรศัพท์ออกมานอก ฝั่งทางพู้นก็เป็น ทุ่งไร่ทุ่งนาคนเกาหลีครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดเฮ้าปลูกผักคือกันนี่ล่ะ ไซต์ข้างหน้านั่น ผมสิเฮ็ดต่อไปครับ มันมีอยู่สองไซต์เนาะของบริษัทที่ผมเฮ็ด ไซต์นี้มันสิแล้วแล้วผมเก็บงานอยู่ แล้วไซต์นี้ก็จะไปเฮ็ดไซต์ข้างหน้าต่อครับ อันนั้นก็เป็นทางกัน แต่เป็นทางหน้าดินบ่แม่นอุโมงค์ ยาว โล200 เมตร อันนี้ขาไปทางพู้นครับ ไปเซจงกับไปแท่จอนเส้นนี้ นี่ข้างล่างนี่เขาเขียนคำว่าแท่จอน ฝั่งนี้มันเป็นเซ จง พาขี่รถชมบรรยากาศ อุโมงค์เกาหลีใต้ครับ ว่ามันเป็นจั่งใดมันคือบ้านเราบ่ บ้านเราบ่ อันนี้ ขาขึ้นข้างบนครับ ข้างบนเขาก็เฮ็ดทางอีกคือกัน ขึ้นมาข้างบน แต่ข้างบนเขาบ่ทันได้เฮ็ดดอก มันเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่สิมาเฮ็ดต่อกันไป มันหลายสัมปทานโพดหลายบริษัทมาเฮ็ดนำกัน บรรยากาศเขาข้าง นี่ครับ เบิ่งภูเขาข้างหน้าโลด เขาลงทุนระเบิดเขาขุดเขาออก เขาขุดบ่โดนครับ เขาลูกนี่ ขุดบ่พอปีเด้อ แมคโครนี่5-6 คัน แมคโครใหญ่ เครื่อง480ข้างล่างนี่ เขาบ่ทัน อันข้างหน้านี่เขาบ่ทันได้เฮ็ดทางครับ มันสิเป็นอีกบริษัทหนึ่งมาเฮ็ด ข้างล่างนี่เป็นอุโมงค์ที่ ขี่มาเมื่อกี้นี่นะครับ อันนี้ขึ้นมาข้างบนละ เบิ่งเขาโลด โอ้บันไดยังคือสูง บันไดคนหรือบันไดลิง มื้อนั้นขึ้นไปแล้วขึ้นไปมันขึ้นไปได้อยู่เมื่อยก็เมื่อยบัดลงมาบ่กล้าลงเนาะได้นั่งลงมาเนาะมันสูง คือมันสิตกนั่นน่ะ เมฆก็งามขนาด บรรยากาศครึ้มๆคือฝนสิตก เมื่อเช้านี้มันตกมาแล้วตกปรอยๆนี่ครับ ที่ผมบอกว่าทางหนีไฟขึ้นมา15 เมตรสองฝั่งขาออกกับขาเข้า บัดยามรถชนกันไฟไหม้ก็ หนีไฟขึ้นมาทางเทิงนี่นะครับ สองฝั่ง ข้างหน้านะก็เป็น เขาลูกใหญ่อะนะ เขาลูกนี่แหละที่เขาระเบิด ที่เขาเจาะ ข้างล่าง มี สองหูเนาะ ขาเข้ากับขาออก ที่เขาขี่มาเมื่อกี้อันนี้ข้างบนเขาเจาะหูข้างบนนี่ เจาะซ้อนกันทับกันเลย วิศวะเขาคำนวณมาแล้วล่ะมันบ่ถล่มดอก บรรยากาศเขา อุโมงค์ก็ ภูเขา เกาหลีใต้นี่ ภูเขาหลายกว่าพื้นที่ราบนะครับ ภูเขานี่ 70% พื้นที่ราบนี่ 30% ไปไสก็มีแต่ภูเขา ประมาณนี้แหละครับ อุโมงค์เกาหลีใต้ มาตรฐาน ขอบคุณครับที่รับชมคำทำมิดะ